สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์กับครูเนตรนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องวัฏจักรชีวิตของพืชดอกนะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ ค่ะ พืชในโลกนี้นะคะมีอยู่มากมายหลายชนิดเลย อาศัยอยู่ตามบริเวณต่างๆบนผิวโลก ซึ่งพืชแต่ละชนิดนะคะจะอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ต่างกันออกไป ให้เด็กๆนะคะช่วยกันสำรวจพืชชนิดต่างๆบริเวณสวนนะคะว่าพบเจอพืชอะไรบ้าง ใช่แล้วค่ะ ชนิดที่ 1 นั่นก็คือต้นกล้วยนั่นเองใช่ไหมคะ พืชชนิดที่ 2 คือต้นทานตะวันค่ะ พืชชนิดที่ 3 คือ ต้นข้าวโพดนั่นเองนะคะ พืชชนิดที่ 4 นะคะคือ ต้นมะเขือเทศค่ะ พืชชนิดที่ 5 คืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ นั่นคือต้นมะเขือนั่นเอง และพืชชนิดที่ 6 นั่นก็คือ ต้นมะพร้าวค่ะ ค่ะ จากการสำรวจนะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าพืชภายในสวนนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 6 ชนิดด้วยกันนะคะ ค่ะ นักเรียนคิดว่าวัฏจักรชีวิตของพืชดอกมีวงจรชีวิตอย่างไรคะ สงสัยกันใช่ไหมล่ะคะ ถ้าหากว่านักเรียนสงสัยเดี๋ยวเรามาไขข้อสงสัยกันภายในคาบนี้นะคะ ก่อนอื่นเลย วันนี้นะคะ วัตถุประสงค์ที่นักเรียนจะต้องได้นั่นก็คือ นักเรียนนะคะสามารถอธิบายวัฏจักรชีวิตของพืชดอกได้นั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะมาทำการเรียนการสอนกันนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนลองวาดภาพวัฏจักรชีวิตของพืชดอกตามความเข้าใจของนักเรียนเองนะคะว่า พืชดอกมีวัฏจักรชีวิตอย่างไรนะคะ โดยให้นักเรียนนะคะ วาดลงในช่องว่างช่องที่ 1 นะคะ ซึ่งข้อนี้นะคะจะไม่มีถูกผิดนะคะ ให้นักเรียนได้วาดตามความเข้าใจและความคิดของนักเรียนได้เลยนะคะ โดยคุณครูนะคะจะให้ระยะเวลาในการวาด 3 นาที ก่อนที่เราจะมาเรียนเนื้อหากันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเริ่มจับเวลานะคะ เมื่อครบ 3 นาทีแล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มเรียนกันเลยค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน ทำเสร็จกันหรือยังคะ ถ้าทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเรียนเนื้อหากันเลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำว่าพืชดอกนะคะ พืชดอกนั้นหมายถึงพืชที่เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้วนะคะ ก็จะมีดอกนะคะไว้สำหรับสืบพันธุ์นั่นเองค่ะ จัดเป็นพืชชั้นสูงนะคะ ได้แก่พืชส่วนมากนะคะที่เราพบเห็นได้อยู่ทั่วไปเลยค่ะ
วัฏจักรชีวิตของพืชดอก วัฏจักรหมายถึงช่วงเวลาของเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นและดำเนินติดต่อกันไปจนจบและมาพบที่จุดเริ่มต้น เราเรียกว่าวัฏจักร วัฏจักรชีวิตของพืชดอกคือ การเปลี่ยนแปลงของพืชดอกตั้งแต่งอกจากเมล็ด กลายเป็นต้นอ่อน อ่อนจะค่อยๆเจริญเติบโตเรื่อยๆ เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่ก็จะออกดอก ซึ่งทำหน้าที่เป็นอวัยวะสืบพันธุ์ ดอกก็จะเปลี่ยนแปลงไปเป็นผล ซึ่งภายในผลจะมีเมล็ดที่จะเจริญเติบโตไปเป็นต้นอ่อนของพืชต่อไปได้ค่ะ พืชที่มีดอกทุกชนิด เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้ว จะออกดอกเมื่อดอกได้รับการผสมพันธุ์ ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงกลายเป็นผล ภายในผลมีเมล็ดอยู่ข้างใน เมื่อเรานำเมล็ดไปปลูกหรือเมล็ดอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ก็จะงอกต้นอ่อนออกมา จากนั้นต้นอ่อนก็จะเจริญเติบโตไปเป็นต้นพืชที่สมบูรณ์ สามารถออกดอกออกผลได้ต่อไป ซึ่งการเปลี่ยนแปลงของพืชดอกดังกล่าว เราเรียกว่าวัฏจักรของพืชดอก วัฏจักรชีวิตของพืชดอกสามารถแบ่งได้ 3 ระยะ ระยะที่ 1 ระยะที่เป็นผลและเมล็ด ภายในเมล็ดจะมีต้นอ่อนของพืชซึ่งจะประกอบไปด้วยใบเลี้ยง ยอดแรกเกิด และรากแรกเกิด ในช่วงเวลาที่ยังเป็นผลเมล็ดจะแพร่กระจายไปยังที่ต่างๆเพื่อขยายพันธุ์ ระยะที่ 2 ระยะเป็นต้นอ่อน เมื่อพืชมีรากงอกออกมาจากเมล็ด พืชก็จะเข้าสู่ระยะเป็นต้นอ่อน ซึ่งต้นอ่อนก็จะเจริญเติบโตไปเป็นต้นโตเต็มวัย ระยะที่ 3 ระยะที่โตเต็มที่ พืชจะมีการผสมพันธุ์ในระยะที่โตเต็มที่ พืชจะมีการออกดอก ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการผสมพันธุ์ เมื่อดอกได้รับการฉายกลีบดอก กลีบเลี้ยง เกสรดอกไม้ก็จะเหี่ยวแห้งและหลุดร่วงไป และผลก็จะค่อยๆเจริญเติบโต และจะกลับเข้าสู่ระยะที่ 1 ก็คือระยะของเมล็ดพืชนั่นเองค่ะ วัฏจักรชีวิตของต้นถั่ว ถั่วมีวัฏจักรชีวิตประมาณ 2-3 เดือน เริ่มจากต้นถั่วที่เจริญเติบโตเต็มวัย จะออกดอก ดอกก็จะเปลี่ยนแปลงไปเป็น ผล ซึ่งภายในผล จะมีเมล็ดของพืช เมื่อเมล็ดอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ก็จะงอกต้นอ่อนออกมา ต้นอ่อนก็จะ เจริญเติบโตไปเป็นต้นพืชที่ โตเต็มวัย พร้อมที่จะสืบพันธุ์หรือขยายพันธุ์ต่อไป วัฏจักรชีวิตของต้นข้าวโพด ต้นข้าวโพดมีวัฏจักรชีวิตประมาณ 3-4 เดือน ต้นข้าวโพดจะออกดอกถ่ายละอองเรณูหรือมีการปฏิสนธิ ดอกก็จะเปลี่ยนไปเป็น ผล ซึ่งภายในผลมีเมล็ดพืช เมื่อเมล็ดเหมาะสม ก็จะงอกต้นอ่อนออกมา ต้นอ่อนก็จะเจริญเติบโตไปเป็นต้นข้าวโพดที่โตเต็มวัย วัฏจักรชีวิตของต้นมะเขือเทศ ต้นมะเขือเทศมีวัฏจักรชีวิต ต้นมะเขือจะออกดอก ดอกถ่ายละอองเรณู มีการปฏิสนธิกัน เมื่อดอกมีการปฏิสนธิดอกก็จะเปลี่ยนแปลงไปเป็น ผล ซึ่งภายในผลจะมีเมล็ดพืช เมื่อเมล็ดพืชอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ เหมาะสม ก็จะเจริญเติบโตไปเป็นต้นอ่อนของต้นมะเขือเทศ ต้นอ่อนของ ต้นมะเขือเทศก็จะเจริญเติบโตไปเป็นต้นมะเขือเทศที่โตเต็มที่พร้อมที่จะต่อไป
หลังจากการเรียนเนื้อหาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนลองวาดภาพวัฏจักรชีวิตของพืชดอกอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าพืชดอกมีวัฏจักรชีวิตอย่างไร โดยนักเรียนนะคะจะวาดวัฏจักรชีวิตของพืชอะไรก็ได้นะคะ คนละหนึ่งชนิดค่ะ ให้นักเรียนนะคะวาดลงใน ช่องนะคะที่2ได้เลยค่ะ เราจะมาทำการสรุปเรื่องวัฏจักรชีวิตของพืชดอกกันนะคะ ซึ่ง วัฏจักรชีวิตของพืชดอกนะคะ นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงของพืชนะคะ ตั้งแต่งอกจากเมล็ด และมีการเจริญเติบโต เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้วนะคะ ก็จะเริ่มมีดอกออกมานะคะ ซึ่งดอกทำหน้าที่เป็นอวัยวะสืบพันธุ์ให้ได้ผลผลิตขึ้นมานะคะ ซึ่งภายในผลนั้นจะมีเมล็ดอยู่ค่ะ เมล็ดนั้นนะคะสามารถเจริญเติบโตขึ้นเป็นต้นใหม่ได้ ซึ่งจะวนเวียนเช่นนี้นะคะ ต่อไป เป็นวัฏจักรชีวิตของพืชดอกนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ วิชาวิทยาศาสตร์ก็จบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ นักเรียนอย่าลืมทำการบ้านและถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ